Welcome back Auto Ride Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักและรีวิวอาวุธที่กำลังเป็นที่จับตามองมากที่สุดในโลก นั่นก็คือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง Zircon หรือที่รัสเซียเรียกว่า Tsirkon ขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกขนานนามว่าเป็น game changer ของสมรภูมิรบยุคใหม่ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธธรรมดา แต่เป็นขีปนาวุธที่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึงระดับมาช 9 หรือประมาณเกือบ 11,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่ามีความเร็วมากกว่ากระสุนปืนหลายเท่าและเร็วกว่าขีปนาวุธรุ่นก่อนๆอย่างมหาศาลทำให้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศใดๆจะสามารถสกัดกั้นมันได้ทันเวลา Zircon ถูกพัฒนาขึ้นโดยรัสเซียเพื่อใช้กับกองทัพเรือ โดยออกแบบมาให้สามารถยิงได้จากทั้งเรือรบและเรือดำน้ำ จุดประสงค์สำคัญคือการสร้างอาวุธที่สามารถเจาะทะลุแนวป้องกันของสหรัฐอเมริกาและนาโต โดยเฉพาะกลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์และกำลังหลักทางทะเลของสหรัฐอเมริกา ด้วยความเร็วระดับนี้หาก Zircon ถูกยิงออกจากระยะประมาณ 1,000 กิโลเมตร มันจะใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีในการพุ่งเข้าถึงเป้าหมาย ซึ่งถือว่าเร็วมากจนระบบเรดาร์แทบไม่มีเวลาตอบสนอง อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจของ Zircon คือมันไม่เพียงแต่บินตรงไปยังเป้าหมายเท่านั้น แต่ยังสามารถเปลี่ยนวิถีและทำการหลบหลีกในระหว่างการบินได้ ซึ่งความสามารถแบบนี้ทำให้การคาดการณ์เส้นทางของมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แม้แต่ระบบที่มีชื่อเสียงเรื่องการสกัดกั้นอย่าง Aegis ของสหรัฐอเมริกาหรือ THAAD ก็ยังถูกตั้งคำถามว่าจะสามารถหยุดยั้ง Zircon ได้จริงหรือไม่ และนี่คือเหตุผลที่หลายฝ่ายมองว่าขีปนาวุธนี้คือฝันร้ายของระบบป้องกันภัยทางอากาศทั่วโลก ด้านเทคโนโลยี Zircon ใช้เครื่องยนต์ Scramjet ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาให้ทำงานที่ความเร็วสูงโดยเฉพาะ เมื่อเข้าสู่ความเร็วระดับเหนือเสียง เครื่องยนต์ประเภทนี้จะดูดอากาศเข้าไปและเผาไหม้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้มันสามารถเร่งความเร็วได้อย่างต่อเนื่องและคงความเร็วสูงไว้ได้ตลอดการบิน การพัฒนาเครื่องยนต์ประเภทนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย หลายประเทศพยายามแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่รัสเซียอ้างว่าพวกเขาสามารถทำได้และนำมาใช้จริงกับ Zircon ในด้านระยะยิง Zircon มีพิสัยทำการประมาณ 1,000 ถึง 1,500 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าไกลมากพอที่จะโจมตีเป้าหมายทางทะเลที่สำคัญ เช่นเรือบรรทุกเครื่องบินหรือฐานทัพขนาดใหญ่จากระยะปลอดภัย นั่นหมายความว่าหากรัสเซียต้องการโจมตีเป้าหมายในมหาสมุทร พวกเขาสามารถทำได้โดยไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้เกินไป ลดความเสี่ยงที่จะถูกตรวจจับหรือถูกโจมตีตอบโต้ พูดถึงราคาข้อมูลที่เปิดเผยอย่างเป็นทางการนั้นมีน้อยมาก แต่จากการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ด้านการทหาร ราคาของ Zircon 1 ลูกอาจอยู่ที่ประมาณ 50-70 ล้านเหรียญรูเบิลหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 50-70 ล้านบาทขึ้นอยู่กับต้นทุนการผลิตและระบบที่รวมเข้าไปด้วย หากเทียบกับขีปนาวุธทั่วไปแล้ว ถือว่ามีราคาสูงแต่เมื่อมองในเชิงกลยุทธ์มันสามารถทำลายเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีมูลค่าหลายแสนล้านบาทได้เพียงลูกเดียว ซึ่งในมุมมองของรัสเซียถือว่าคุ้มค่ามาก การลงทุนหนึ่งครั้งสามารถสร้างผลลัพธ์ที่เปลี่ยนสมดุลทางทหารไปได้ทั้งภูมิภาค นักวิเคราะห์หลายคนยังมองว่า Zircon ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่มันคือสัญลักษณ์ทางการเมืองและจิตวิทยา รัสเซียต้องการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าตนเองยังคงมีความสามารถทางเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าสหรัฐอเมริกา และประเทศตะวันตกการเปิดตัวและทดสอบ Zircon ต่อหน้าสื่อหลายครั้งเป็นการส่งสัญญาณตรงไปยังฝ่ายตรงข้ามว่า รัสเซียยังคงเป็นผู้เล่นหลักในเกมยุทธศาสตร์โลก หลายคนอาจสงสัยว่ามันสามารถใช้งานได้จริงหรือไม่ เพราะอาวุธที่มีเทคโนโลยีสูงแบบนี้มักถูกตั้งข้อสงสัย แต่รัสเซียได้แสดงภาพและวิดีโอการทดสอบการยิง Zircon หลายครั้งซึ่งแสดงให้เห็นว่าขีปนาวุธสามารถพุ่งทะยานออกจากเรือฟริเกตและเรือดำน้ำ จากนั้นทะยานขึ้นฟ้าและเข้าสู่ความเร็วสูงได้จริง แม้จะไม่มีข้อมูลเชิงลึกยืนยันจากภายนอกมากนัก แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่ารัสเซียได้บรรลุความสำเร็จในด้านนี้แล้ว Zircon จึงถูกมองว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมในยุทธศาสตร์ทางทะเลทั้งหมด สหรัฐอเมริกาที่เคยมั่นใจว่ากลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินของตนเองสามารถคงความเหนือชั้นบนท้องทะเลได้ อาจต้องกลับมาคิดใหม่เพราะการมี Zircon ประจำการอยู่ในกองเรือรัสเซียหมายความว่า เรือบรรทุกเครื่องบินมูลค่ามหาศาลของสหรัฐอเมริกา อาจถูกทำลายได้ด้วยการยิงเพียงไม่กี่ลูก ซึ่งนั่นจะทำให้ความได้เปรียบทางทะเลของสหรัฐอเมริกา ถูกลดทอนลงอย่างมาก ในด้านยุทธวิธีรัสเซียสามารถนำ Zircon ไปติดตั้งได้ทั้งบนเรือฟริเกตเรือพิฆาตและเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ นั่นหมายความว่าพวกเขามีความยืดหยุ่นสูงมากในการใช้งาน หากยิงจากเรือดำน้ำการตรวจจับแทบเป็นไปไม่ได้ และเมื่อรวมเข้ากับความเร็วระดับมาช 9ยิ่งเพิ่มความยากในการป้องกันมากขึ้นไปอีก เรียกได้ว่าแทบจะเป็นการโจมตีที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ถึงแม้ Zircon จะมีความน่ากลัวแต่ก็ยังมีข้อถกเถียงอยู่บ้างนักวิชาการด้านการทหารบางส่วนเชื่อว่าเทคโนโลยีนี้อาจยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อย ปัญหาหลักคือความร้อนสูงมหาศาลที่เกิดขึ้นเมื่อขีปนาวุธเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียงระดับสูง การควบคุมอุณหภูมิและรักษาเสถียรภาพของโครงสร้างไม่ใช่เรื่องง่าย แต่รัสเซียยืนยันว่าพวกเขาได้แก้ไขปัญหานี้แล้ว อย่างไรก็ตามข้อมูลจริงๆยังถูกเก็บเป็นความลับทำให้เราไม่สามารถยืนยันได้ทั้งหมด หากมองในมุมเศรษฐกิจและการเมืองโลก การมี Zircon อยู่ในคลังแสงของรัสเซียไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถทางทหาร แต่ยังทำให้รัสเซียมีอำนาจต่อรองสูงขึ้นในเวทีโลก มันคือการแสดงให้เห็นว่าประเทศตะวันตกไม่สามารถกดดันรัสเซียได้ง่ายๆ เพราะพวกเขามีอาวุธที่สามารถตอบโต้ได้อย่างรุนแรงและรวดเร็ว สิ่งนี้สร้างความหวาดหวั่นและบังคับให้ประเทศอื่นต้องคิดให้รอบคอบก่อนที่จะเผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรง สรุปแล้ว Zircon หรือ Tsirkon คือหนึ่งในอาวุธที่น่าจับตามองที่สุดในศตวรรษนี้ ด้วยความเร็วสูงสุดระดับมาช 9 ระยะยิงกว่า 1,000 กิโลเมตร ความสามารถในการหลบหลีกและราคาที่แม้จะสูงแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับความเสียหายที่มันสามารถก่อได้ มันไม่ใช่เพียงขีปนาวุธแต่คือเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่สามารถเปลี่ยนสมดุลทางทหารและการเมืองของโลกได้อย่างแท้จริง และนี่คือเหตุผลที่ทุกประเทศทั่วโลกต่างเฝ้าติดตามการพัฒนาของมันอย่างใกล้ชิด และนี่ก็คือทั้งหมดขององค์การรีวิวขีปนาวุธ Zircon จากรัสเซียวันนี้คุณได้เห็นแล้วว่ามันคืออาวุธที่มีทั้งความเร็ว ความแรงและคุณค่าทางกลยุทธ์มหาศาลแม้จะยังมีข้อสงสัยในบางประเด็น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันคือหนึ่งในสุดยอดเทคโนโลยีทางการทหารที่อาจเปลี่ยนโลกได้จริงๆ